สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้มาพบกับช่องลูกชาวนาพาเลาะ channel นะคะ เดี๋ยววันนี้พี่กันตรีจะมาขยายพันธุ์นะคะ ต้นห่อเงินห่อทองนะคะ เพื่อนๆ เราจะขยายพันธุ์โดยใช้หน่อปลูกนะคะ ตอนนี้เราไปขุดหน่อนะคะ ขุดหน่อที่ปลูกลงดิน นะคะ ปลูกลงดินนี่ต้นเขาจะใหญ่มากและเขาจะแตกหน่อออกมานะคะ เดี๋ยวเราจะมาขยายพันธุ์นะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวลองดูต้นนี้ก่อน นะคะ อันนี้ต้น ห่อเงินห่อทองนะคะ นะ ต้นก็ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่นะคะ ต้นห่อเงินห่อทอง เดี๋ยวเราจะขยายพันธุ์นะคะ อันนี้ต้นเล็กนะคะ เพื่อนๆลองมาดู นะ ต้นห่อเงินห่อทองนะ อันนี้ก็ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูอันนี้ก็เล็กนะคะ เพื่อนๆ ต้นห่อเงินห่อทอง นะคะ เป็นไม้มงคลนะคะ เพื่อนๆนะคะ ห่อเงินห่อทองหรืออบทรัพย์นะคะ อันนี้อบทรัพย์นะคะ เพราะว่า ต้นไม่ลายเลยนะเพื่อนๆนะคะ ต้นเขาไม่ลายนะคะ ลองดู นะคะ ห่อเงินห่อทอง เดี๋ยวมาดูต้นนี้ใหญ่ขึ้นอีกหน่อยนะเพื่อนๆเนาะ โอ้โหหักใบหักก็ไม่เป็นไร นะใบหักก็ไม่เป็นไร ต้นนี้ก็เหมือนกันนี่ใบใหญ่ขึ้นอีกหน่อยนะใหญ่อีกหน่อย เดี๋ยวเราจะมาปลูกกันนะคะ ปลูกต้นห่อเงินห่อทองนะคะ ซึ่งคนโบราณเขาเชื่อว่าถ้าใครมีไว้ประจำบ้านเนี่ย ก็จะมีอำนาจบารมีนะคะ มีเงินมีทองนะคะ เปรียบเสมือนกระเป๋าเรา เพราะว่าใบเขาห่อแบบนี้เลยนะคะ ใบเขาห่อนะคะ ดูใบเขา เขาจะห่ออย่างนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะ เหมือนกระเป๋าเงินเลย ห่อเงินห่อทอง สามต้นละ สามต้นละต่อมาต้นนี้ ต้นนี้ดูแล้วต้องหากระถางใหญ่ๆ ต้นใหญ่นะคะ ต้นนี้นะคะ ใหญ่ก็น่าจะประมาณ 1 2ประมาณ4 ฟุตอะเพื่อนๆลองมาดู เนี่ยประมาณ4 ฟุตนะคะที่พี่กันตรีขุดมาเนาะ เดี๋ยวเราจะมาขุดใส่ในกระถางนะคะ นะขุดใส่ในกระถางนะเพื่อนๆลองมาดู ต้นเขาใหญ่มากนะคะ ดูต้นนี้ เดี๋ยวเราจะปลูกนะเพื่อนๆ ปลูกต้นห่อเงินห่อทองนะคะ นะ ดูลักษณะ ลำต้นให้เห็นชัดๆเลยนะคะบางคนอยากได้นะคะบางคนก็ยังไม่มีนะพี่กันตรี ก็ขอแนะนำให้หาไว้เลยนะคะเพื่อนๆเนาะ ถือว่าเป็นต้นไม้มงคลต้นไม้ให้โชค นะคะ ก่อนจะปลูกแล้วก็อธิษฐานมาขอให้ลูกร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยนะคะเพื่อนๆเนาะบางคนปลูกแล้วถูกหวยรวยรางวัล เพราะว่าเขาจะเก็บเงินเก็บทองมาให้เราเก็บทรัพย์มาให้เรา นะเดี๋ยวพี่ตีจะมาปลูกนะคะ อันนี้ตั้งไว้ก่อน ทีนี้ดินที่เราจะใช้ปลูกนะเพื่อนๆลองมาดูดินที่พี่กันตรีใช้ปลูกนะเป็นดินผสม ดินแรกเป็นดินถุงนะคะเราซื้อดินถุงมานะคะ ถุงแล้วก็ เป็นใบสำฉาหมักเนาะที่เห็นอย่างเงี้ยใบสำฉาหมัก แล้วก็จะมีมูลไส้เดือน มูลไส้เดือนที่พี่ซื้อมาเลยนะคะ3ตัวนี้นะคะเนาะเพื่อนๆรับรองว่างามแน่นอนนะคะ ใช้มือเลย ใช้มือเลยนะคะเพื่อนๆ เอาต้นไหนดี ต้องดูความเหมาะสม ความเหมาะสมของกระถางเอาต้นนี้ดีกว่า ต้นนี้เดี๋ยวเราจะปลูกต้นนี้นะคะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ปลูกต้นห่อเงินห่อทองเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆเนาะ ดังพี่กันตรีทำคลิปไว้บอกว่าวิธีทำให้ต้นห่อเงินห่อทอง ของเราเล็กจิ๋วนะคะเราก็นำมาปลูก ในกระถางแบบนี้นะคะ แต่ถ้าใครจะอยากจะให้ต้นใหญ่ๆเนาะเราก็ปลูกลงดินไป นะคะอันนี้ก็น่าจะ ประมาณ เป็นวาแล้วมั้งเนี่ย ต้นนี้นะคะต้นนี้ก็จะต้นใหญ่หน่อยนะคะ นะอันนี้ก็เป็นต้นเล็กๆนะคะที่พี่กันตรีแยกมาปลูกนะ ต้นนี้ก็เหมือนกันนะคะอันนี้มีรุ่นนี้จะมีอยู่8ต้นนะคะเพื่อนๆเนาะ8ต้นนะ เดี๋ยวน่าจะสัก สัปดาห์นึงนะคะสัปดาห์นึงก็ คงจะติดละนะคะเพราะว่าเขาติดง่ายนะคะแต่ที่สำคัญก็คือ อย่ารดน้ำมากเกินไปนะคะอย่าให้ชื้นอย่าให้แฉะมาก แล้วก็อย่าให้ถูกแดดมากนะคะถ้าแฉะมากนี่เน่านะคะเพื่อนๆนะเขาไม่ชอบน้ำเท่าไหร่ นะคะก็จะเน่าเสียเนาะ แล้วก็ให้ถูกแสงแดดรำไร ถ้าแสงแดดมากไปใบไหม้นะคะ ใบเขาจะเป็นขอบไหม้เลย นะใบก็จะไม่สวยนะคะ วันนี้พี่กันตรีก็เลยมาปลูกต้นห่อเงินห่อทองนะคะ ที่เราขยายพันธุ์นะคะมีทั้งหมด8ต้น นะคะจะมีทั้งหมด8ต้นซึ่งถือว่าเป็นไม้มงคลที่มาแรงนะคะน่าจับตามองนะคะเพื่อนๆเนาะ อันนี้ก็ต้นใหญ่หน่อย ต้นใหญ่ ก็ประมาณนี้โอ้โหอันนี้ห่อสวยมากเลยนะคะ นะเราก็จะขอโชคขอลาภนะคะขอโชคขอลาภขอให้ลูกมีเงินมีทอง ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยขอให้ถูกหวยรวยรางวัล นะคะห่อเงินห่อทองไว้ให้ลูก นะวันนี้พี่กันตรีก็ ปลูกต้นห่อเงินห่อทองไปทั้งหมด8กระถางนะคะเพื่อนๆนะ คะ ปลูกไปแล้ว วิธีนี้จะทำให้ต้นของ ห่อเงินห่อทองเล็กนะคะแต่การขยายพันธุ์น่ะ ถ้าจะให้ขยายพันธุ์ดีต้องปลูกดินหรือหากระถางที่ใหญ่กว่านี้ ถ้าใหญ่กว่านี้ต้นเขาก็จะใหญ่กว่านี้นะคะ พี่กันตรีก็เลยเอา ปลูกต้น นี่ก็กำลังสวยนะคะเดี๋ยวก็ฟื้นตัวนะเพื่อนๆเพราะว่าเราไปขุดมาใหม่ นะคะ ปลูกต้นห่อเงินห่อทอง สวยมากเลยขอให้ลูกร่ำรวยร่ำรวยมีเงินมีทอง ถูกหวยรวยรางวัล คิดสิ่งใดก็ขอให้สมดังปรารถนานะคะเนาะ วันนี้เราก็มาปลูกต้นห่อเงินห่อทองนะคะแยก ในกระถางนะคะ แยกในกระถางแบบนี้ มีทั้งหมด8ต้นนะคะเพื่อนๆนะเดี๋ยวสักอาทิตย์นึงก็คงจะใช้ได้ละนะคะ ค่ะพี่กตรีก็ต้องขอขอบคุณ FC ทุกคนนะคะที่ได้ติดตามผลงานทางช่อง YouTube ของพี่กันตรีนะคะ ก็ขอขอบคุณ ไว้ในโอกาสนี้นะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ